เดี๋ยวเราก็ถามไปปกติถามปกติ
โอเคครับ
ห้าสี่
อาจารย์เป็นไงบ้างครับ
เรามาเริ่มกันที่กราฟเอ่อเป็นนะครับแผนภาพสรุปสุดท้ายเลย
ครับผม ครับ
อันบนสุดนี่คือประสิทธิภาพในการทำการทดสอบครั้งนี้นะครับเราจะวัดออกมาเป็นปริมาตรของออกซิเจน
ครับ ครับ
นะครับต่อหาน้ำหนักตัวเรียบร้อยนะครับฉะนั้นหน่วยมันก็จะเป็นออกซิเจนมิลลิลิตร
ครับ
ต่อนาทีต่อน้ำหนักตัวซึ่งค่านี้เราสามารถเอาไปเปรียบเทียบ
ครับ
กับคนอื่นๆได้เพราะเราหารเฉลี่ยมาเป็นค่าที่เทียบกับน้ำหนักตัวต่อกิโลกรัมไปแล้วนะครับของคุณป๊อก
อ๋อ ครับผม
ได้
very poor
ไม่ครับโอ้โห excellent เลยครับ
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อให้ดูฝั่งนี้อ๋อให้ดูฝั่งนี้นะ
ครับดู excellent มันจะมีเป็นจุดสีฟ้าอยู่ใช่ครับเป็น marker อยู่
อ๋อขีดอยู่ตรงนี้แหมผมก็ดูแต่แดงๆนี่คิด very poor
ไม่ ไม่ครับ <laughs> ก็ค่าที่ได้จริงๆเนี่ยหารน้ำหนักตัวออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด มิลลิลิตรต่อนาทีต่อกิโล
อันนี้ถือว่าดี
ถือว่าอยู่ในค่า excellent นะครับในในช่วงกลุ่มอายุเดียวกัน
อ๋อให้ดูตรงฝั่ง อ๋อ excellent อ๋อครับ
นะครับผม
สามสิบแปดเหมือนผมเนี่ยฮะ ใช่ไหมครับ
<laughs> อาจจะมากกว่านั้นสักสิบปีนะครับ นะครับในช่วงอายุแล้วก็
<laughs> ครับ
ค่าต่อมาเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะบอกให้มันจะย่อว่า เอ ที หรือเป็น anaerobic threshold หรือว่าถ้าเป็นนักวิ่งทั่วไปที่สนใจก็จะรู้จักในรู้จักของ
ครับ
lactic threshold
แลคเต อ๋อครับครับ
เป็นค่าเดียวกันแต่ว่า anaerobic threshold เนี่ยกับ lactic threshold มันใช้ด้วยกันได้ก็คือเป็นจุดที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยน
ครับ
ระบบพลังงานจากการใช้ออกซิเจนมาสร้างพลังงาน
ครับ
นะครับเปลี่ยนเป็นระบบที่ไม่ใช้ออกซิเจนเด่นขึ้นมาแต่ทั้งสองระบบนี้ยังทำงานอยู่นะครับแต่ว่าสัดส่วนมันจะเริ่มเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะครับก็จะเป็นจุดแรกที่ร่างกายเราเริ่มสร้างกรดแลคติก
อืม ครับ
มาในเลือดแล้ว
ครับ
ซึ่งจุดเอ่อซึ่งจุดเนี้ยกรดแลคติกก็จะค่อยๆสะสมขึ้นมาในเลือดถ้าร่างกายเรา กำจัดพวกแลคติกออกไปไม่ได้มันก็จะมันก็จะเริ่มค้างในตัวแล้วทำให้เราเริ่มเกิดอาการล้าอาการเมื่อยขึ้นมา
มันก็จะค้างอยู่ ก็จะ ล้า อ๋อครับ
จนเราต้องหยุดการออกกำลังกายนั้น
ซึ่งเวลาเอาตรงค่านี้ต้องเอาค่านี้ไป train
ใช่ครับเดี๋ยวทางโปรแกรมมันจะคำนวณออกมาให้เป็นโซนทั้งห้าโซนโซนหนึ่งถึงห้าครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับครับ
แล้วกูดนี่คือคือสะสมได้ดีหรือว่ากำจัดได้ดีคะ
ครับ เอ่อ <laughs> คือน่าจะมีการกำจัดได้ค่อนข้างดีแต่ว่ายังดีได้มากกว่านี้อีกเพราะว่ายังไม่ถึง excellent นะครับแสดงว่ายังมี
อ๋อ ครับ
ศักยภาพซ่อนอยู่อีกในการที่จะ train ต่อไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมาทดสอบแล้วอยู่ใน
ครับ
excellent ไปซะเยอะเนี่ยผมก็อาจจะต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้เขาฝึกมาได้ค่อนข้างดีแล้วเขาอาจจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับ ครับ
อันต่อมาครับ
หมายถึงว่าพัฒนาต่อไปจากนี้ไม่ได้เยอะแล้ว
อาจจะไม่ได้เยอะใช่
งั้นผมกลับบ้านแล้วครับอ๋อ
<laughs> โอ้นี่ยังได้อยู่ครับอันนี้อันนี้อยู่แค่ประมาณดียังไม่ดีมากแต่ดีเด่นนะครับ
อ๋อยังได้นะโอเคโอเค อ๋อ อ๋อครับ
โอเคครับอันต่อมาเนี่ยที่เครื่องนี้บอกที่ผมบอกว่ามันสามารถ วัดแก๊สแล้วก็เอาไปคำนวณออกมาเป็นค่าแรงบีบของหัวใจ
ครับ
นะครับก็จะได้ปริมาตรเลือดที่หัวใจบีบ ออกมาต่อหนึ่งครั้งที่หัวใจบีบเนี่ยจะได้เลือดออกมา ยี่สิบเอ็ด ซีซี ค่านี้นะครับค่าสูงสุดที่ได้
นี่เหรอฮะ
ใช่ครับเป็นค่านี้เป็นแรงบีบของหัวใจต่อหนึ่งครั้งก็จะได้เลือดออกมา
บรรทัดนี้อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด ซีซี ซึ่ง
ครับ
ถ้าเทียบอยู่ในช่วงอายุเดียวกันถือว่าดีมาก
Excellent อาจารย์อาจารย์ลืมบรรทัดนี้ป่ะครับพอดีผมเห็นมันขีด
excellent เลย
นี่ดี
สุด
อันนี้
เยี่ยม
ผมเลยอยากจะอวดนะฮะ
อันนี้จะเป็นเป็นหน่วยเป็นวัตต์ก็รู้แล้วเป็นคืองานที่เราได้จากการวิ่งครั้งนี้ครับก็คือเราสามารถวิ่งได้งานเนี่ยค่อนข้างสูงมากเมื่อเทียบกับคนกลุ่มอายุเดียวกันซึ่งอันนี้บางทีเราดูแล้วเพราะว่าเราต้องเอาให้ถึงที่สุดอยู่แล้วบางทีผมก็เลยจะไม่ได้ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เอาให้ถึงที่สุดอ๋อครับผม ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้อ๋อได้ครับ
อธิบายตรงนี้มากครับ ครับอันต่อมานี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบการไหลเวียนของอากาศ
vo2max คือตัวนี้อีแม็ก
ครับเป็น ventilation maximum ก็คือ
อ๋อ ventilate
การไหลเวียนของอากาศของคุณป๊อกก็อยู่ในค่อนข้างดีเด่น excellent
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดในบางท่านที่สูบบุหรี่เยอะอ่าแล้วบางคนกังวลว่าเอ๊ะอาการเหนื่อยของเราเนี่ยมันมาจากภาวะอะไรผิดปกติของปอดหรือเปล่าค่านี้จะโชว์ครับเวลาเราออกกำลังกายไปหนักๆเนี่ยการไหลเวียนของอากาศมันจะไม่ค่อยดี
ครับ ครับ อ๋อ ventilation
อันนี้หน่วยของของเขาเนี่ยคือเป็นลิตรต่อนาทีคือเป็นอัตราต่อนาทีหนึ่งเราหายใจไปได้ทั้งหมดกี่ลิตร
ครับ ครับ
นี้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบลิตร ซึ่งค่อนข้างดีมาก
แสดงว่าเพื่อนๆหลายท่านถ้าเกิดสูบบุหรี่ ค่านี้ก็อาจจะต่ำลง
ใช่ หรือว่าเป็นที่เจอมาเยอะหลังๆเนี่ยก็คือนักวิ่งที่อาจจะไม่ได้รับการฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อการหายใจมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วพอมาเริ่มวิ่งแล้วตรงนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ที่เห็นได้ว่าจะค่อนข้างต่ำ
อ๋อ อ๋อ
ก็เวลาเราวิ่งไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มเหนื่อยมาก สมรรถภาพของระบบปอดกล้ามเนื้อปอดการไหลเวียนก๊าซอาจจะไม่ค่อยดี
จะไม่ดีอ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเสียพลังงานบางส่วนเนี่ยไปให้กล้ามเนื้อ พวกกล้ามเนื้อกระบังลมกล้ามเนื้อตามซี่โครงที่ไว้ช่วยหายใจฉะนั้นจริงๆเราสามารถพัฒนาตรงนี้ได้แล้วเราจะได้เก็บ
อ๋อ
energy พลังงานส่วนเนี้ยเอาไปใช้กับกล้ามเนื้อขาแทน
อ๋อ
เพื่อลดความเหนื่อย
ซึ่งซึ่งตรงนี้สามารถเอาไปฝึกได้ไหมครับ
ลงนะครับ จริงๆก็คือถ้าเกิดเราเจอว่ามี
ต่ำ
ลักษณะค่อนข้างอยู่ปานกลางถึงต่ำเนี่ยก็แนะนำว่าคนก็ต้องฝึกพวกกล้ามเนื้อกระบังลม
ครับ
ฝึกเรื่องการหายใจขณะออกกำลังเพิ่มขึ้น
อ๋อครับผม
ครับผม อันต่อมาที่เป็น breathing frequency ก็คืออัตราการหายใจต่อนาที
บี เอฟ Max ครับ ก็คือตัว
ใช่
ตัวนี้หรือเปล่าฮะ
เป็นการหายใจครับการหายใจเข้าออกของเรา
อ๋ออ๋อ กี่ครั้งต่อนาทีฮะ
กี่ครั้งต่อนาทีอันนี้ได้
อ๋อหกสิบห้าครั้ง
หกสิบห้าครั้งก็ค่อนข้างสูง
อ๋อครับ
ในช่วงอายุแล้วก็ถือว่าดีแต่บางท่านที่แบบกล้ามเนื้อหายใจไม่ค่อยแข็งแรงก็จะหายใจไปไม่ได้ถึงจุดนี้
ครับ ครับ ไม่สุด ครับอ๋อ
นะครับมันก็จะบอกได้อย่างที่บอกว่าเครื่องนี้มันจะพอแยกได้ระหว่างหัวใจกับปอดนะครับ
ครับ
อันต่อมานี่ก็อาจจะเป็นเชิงลึกแล้วผมอาจจะไม่อธิบายมากเรื่องของ
ครับ
respiratory exchange ratio
ครับ
อันนี้ไม่เป็นไรครับนี้เวลาไว้ก่อน
ได้ครับ
นะครับอันต่อมาก็คือชีพจรสูงสุดเนี่ยครับที่เครื่องเราวัดได้ในช่วงที่เราได้แก๊สสูงสุดเนี่ยก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
ครับ
ครั้งต่อนาทีก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ในเกณฑ์นะครับอ่าอันต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับดัชนีมวลกายและก็เปอร์เซ็นต์ไขมันซึ่งเราวัดมาตั้งแต่ก่อนทำการทดสอบ
ครับ อ๋อ นี่ นี่ธรรมดา
ใช่ครับ ใช่อันนี้ก็ธรรมดาอยู่ละ
อ๋อ ครับ
นะครับอ่าอันต่อมาที่จะได้ขึ้นมาที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือเรื่อง exercise heart rate zone เนี่ยครับ
อ๋อ
ก็คือในเครื่องนี้ถ้าเกิดเรากำหนดช่วงชีพจรณจุดที่ร่างกายเราเริ่มมีการจุด เอ ที หรือจุด แอล ที เนี่ยนะครับที่ร่างกายมีการเปลี่ยนระบบพลังงานจากออกซิเจนไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ยก็จะได้ค่าโซนนี้ออกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าดูในกราฟอันนี้ก็คือเส้น
ครับ
เอ ที อันนี้จะเป็นเส้นสีเขียวอ่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็คือโซน endurance zone หรือโซนสองนั่นเองฉะนั้นจริงๆของพี่ป๊อกเนี่ยครับถ้าเกิดชีพจรเลยหนึ่งร้อยสิบหกครั้งต่อนาทีไป
ครับ
ร่างกายจะเริ่มไปใช้ระบบการใช้พลังงานแบบไม่ใช้ออกซิเจนแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าพี่ป๊อกเป็นคนที่ฝึกมาได้ดีก็เลยสามารถทนอยู่ในโซนนี้ได้ค่อนข้างนานสังเกตนะครับโซนสามโซนสี่โซนห้าเนี่ยจะค่อนข้างยาวกว่าโซนสีเขียว ก็แสดงว่าที่ฝึกมาทั้งหมดตลอดมาเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเน้นโซนที่อยู่ใน
ครับ
anaerobic ซะเยอะมาตลอด ก็เลยทำให้ร่างกายมีความทนทานอยู่ในโซนนี้ได้นานขึ้นกว่าคนปกติ
อืม ครับ แต่ไปวิ่งที่ไหนก็วิ่งมักไม่จบเลย
นะครับ
<chuckles> ครับ
<laughs> นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอันที่ได้ค่า
อาจารย์แล้วแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาเรานำไปฝึก
ใช่ครับ
ให้เราใช้ฝึกยังไงตั้งกับนาฬิกาอย่างไรอะไรเงี้ย
ก็ ก็เนี่ยนะครับ ก็คือเครื่องมันจะบอกเพดานของแต่ละโซนอยู่แล้วครับ อยู่ทางช่องทางขวา
ครับ อันนี้ก็คือโซนหนึ่ง
โซนหนึ่งก็เป็นโซนใช่
สองสามสี่ห้าอ๋อ
สามสี่ห้าไล่ไปตามสีเลย
แล้วแล้วเวลาฝึกเราจะเลือกฝึกโซนไหนก็ให้ใช้
ส่วนใหญ่เราก็จะฝึกจะฝึกอยู่ในโซนสองกับสามซะเยอะ
อ๋อครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราไปตั้งค่าเองเราอาจจะตั้งมั่วก็ได้ว่าง่ายๆแต่ตอนนี้ไปตั้งได้ได้จริงๆแล้วก็คือโซนสาม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือ ก็จะเป็น
หนึ่งหนึ่งหกถึง
ค่าจริงๆของเราในการใช้พลังงานจริงๆเลยใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือนี่นะฮะ นี่โซนสาม นี่โซนสี่โซนห้าอ๋อครับ
ใช่โซนห้า คือถ้าเกิดเราฝึกอยู่ในโซนสองเนี่ย ก่อนที่เป็นโซนที่เรียกว่า aerobic zone นะครับ ที่เด่นมากเนี่ย ร่างกายมันจะมีการปรับตัวในเรื่องของการ เป็นระดับโมเลกุลระดับเซลล์อย่างเงี้ยครับเซลล์ที่สร้างพลังงานคือตัวเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีตัวหน่วยที่เราเรียกว่าไมโทคอนเดรียคือหน่วยที่สร้างพลังงานอยู่
ครับ ครับ
ถ้าเราฝึกโซนนี้บ่อยๆพวกนี้มันจะมีจำนวนเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็มันก็จะเคลื่อนมาอยู่ตรงขอบเซลล์มากขอบเซลล์มากขึ้น
อ๋อ ครับ
นะครับ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่เคยฝึกอะไรเลย ฉะนั้นการแลกเปลี่ยนพลังงานมันจะค่อนข้างเร็วและไว
ฮะ
แล้วก็ตอบสนองได้ทันกับการออกกำลังกาย
อืม
บางคนก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ หนึ่งร้อยสิบหก นี่เหมือนเดินเร็วๆเท่านั้นเอง
อ่าแต่ที่ดี
แต่ว่าจริงๆ ช่วงนี้ถ้าเกิดเราเอาไปใช้สำหรับการฝึกเนี่ย มันก็อาจจะค่อนข้างเบาไปในบางท่าน บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เออ มันเบาไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับบางท่านก็เลยบอกว่าบางทีเวลาที่ฝึกจริงๆก็อาจจะต้องขยับขึ้นไปที่โซนสาม
ครับครับ โซนสามแต่ปัจจุบันมีคนชอบฝึกโซนสองบ่อยๆบ่อยๆเลยใช่ไหม
ครับ โซนสองบ่อยใช่ครับ โอกาสบาดเจ็บน้อยกว่าแล้วก็โซนสองจริงๆมันจะอาจจะเอาไปใช้ในเรื่องของการวางกลยุทธ์ในการแข่งจริงๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อครับ
ว่าถ้าเกิดเราใช้ระบบออกซิเจนเป็นหลัก โอกาสเกิดกรดแลคติกสะสมก็จะน้อย
ครับ
นะครับ อาการล้าหรืออะไรต่างๆก็จะน้อย ฉะนั้นค่อนข้างมั่นใจว่าจบ race แน่ แต่ว่าสถิติอาจจะไม่ค่อยดี
อ๋อ อ๋อโค้ชผมบอกว่า
ครับผม ครับ
เวลาครั้งสุดครั้งล่าสุดในการแข่งขันให้ผม keep หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตลอดการแข่งขันอย่างเงี้ยแปลว่า keep โซนห้า
โซนสี่ครับ ถ้าเกิดดูจาก
หนึ่งสองสาม
จากอันนี้สามโซนสี่จริงๆใช่
พอดีตกเลขอะครับ <chuckles> โซนสี่ อันนี้อันนี้แปลว่าไงครับอาจารย์
ถ้าถ้าในความหมายก็คือของคุณป๊อกเนี่ยสามารถทนอยู่ในโซนนี้ได้นานอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรก ดังนั้นการฝึกตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ
อ๋อ
เพราะสังเกตว่าอันนี้ชื่อมันก็คือเป็น
development
development ก็คือ performance เนี่ยจะมีการปรับเพิ่มขึ้น ก็คือเราจะหาวิ่งได้ระยะทางที่ดีขึ้นแต่
อ๋อ
ระบบการใช้พลังงานอาจจะไปเด่นใช่
หมดเร็ว
อาจจะไปเด่นทางด้านระบบการใช้ไม่ไม่ไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ซึ่งมันก็จะต้องมีแลคติกนะนั่นนี่บางทีอาจจะต้องมีการเตรียมตัว ผมว่าฝึกระยะเนี้ยอาจต้องต้องใช้เวลานานเหมือนกันกว่าร่างกายมันจะสามารถปรับตัวและทนได้ อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเริ่มที่โซนนี้ได้เลย
ครับ
ในการคีปนะครับ
อาจารย์ครับเชื่อว่าเดี๋ยวพวกวิ่งระยะยาวพวกวิ่งห้าสิบโลร้อยโลต้องมาตรวจแน่ๆคำถามเผื่อเพื่อนไว้ก่อนคนที่วิ่งระยะยาวๆควรจะวิ่งให้อยู่ในโซนไหน
จริงๆ ถ้าที่ผมแนะนำมันขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาอย่าลืมว่าอันนี้เนี่ยเวลาเราวิ่งนะครับ
ฝึกมา อ๋อครับ
มันมีทั้งเรื่องของความชันมาเกี่ยวข้องเรื่องของ
ครับ ครับ
speed ซึ่งแล้วก็มีหน้ากากมาอีกฉะนั้นบางคนก็จะบอกว่า
อ๋อ
มันไม่ค่อยเหมือนกับที่เราวิ่งจริงๆ
ของจริงอ่า
อะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นของจริงแน่ๆคือชีพจร
ครับอ๋อ
ถ้าเราเอาชีพจรไปไปตั้งเนี่ยยังไงก็จะต้องร่างกายจะมีการตอบสนองอย่างที่ควรจะเป็นแน่นอน
อย่างก็ตรงแน่ๆอ๋อ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดวิ่งวิ่งระยะที่เราคิดว่าเออจะเอาไปซ้อมจะเอาไปฝึกหรือเอาไปแข่งเนี่ยผมก็ยังแนะนำว่าอันนี้แล้วแต่เลยเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่ที่ชีพจรช่วงนี้ตลอดการแข่งขันมันก็ต้องมีการปรับขึ้นขึ้นลงลงบ้าง
ครับ ขึ้นขึ้นลงลง อ๋อ
อันนี้ก็แล้วแต่การวางแผนแล้วครับ
พอพอดีมี
ว่าจะเป็นยังไง
พอดีมีคนบอกว่ามีโค้ชบางท่านจะสอนว่าไม่ควรจะวิ่งเกินโซนโซนเนี้ยโซน
อ่าใช่ พวกนี้ใช่ครับ
นับก่อน <laughs> โซนสอง
มามาสองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโซนสองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโซนที่
ถูกไหมครับ
ถ้าเกิดเป็นจากข้อมูลจากในเครื่องนะครับจะเป็นโซนที่เป็น aerobic zone ใช้ออกซิเจนฉะนั้นพลังงานของเราเนี่ยก็จะใช้ได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ
แอโรบิก อ๋อ
โอกาสเกิดแลคติกคั่งก็จะน้อยฉะนั้นมันมันเราจะสามารถออกไปได้เรื่อยๆตราบใดที่เรายังมีพลังงานเหลืออยู่ในตัว
อ๋อ อ๋อ
นะครับฉะนั้นมันก็เลยเป็นโซนที่ค่อนข้างจะ สามารถถ้าเกิดเราวิ่งเนี่ยเราสามารถวิ่งได้ยาวแน่นอนถ้าอยู่อย่างเงี้ยแต่อาจจะช้านิดนึง
ครับ ครับ
ฉะนั้นบางทีเราก็ต้องมีการ sprint เพื่อเร็วขึ้นนะครับเพื่อขยับขึ้นไปอยู่ในโซนที่อยู่ anaerobic zone หรือโซนไม่ใช้ออกซิเจนบ้างแต่ก็อาจจะต้องฝึกในเรื่องของความทนทานความคุ้นชินกับโซนนี้ให้เยอะขึ้นหน่อย
คุณหมอคะเรามีคำแนะนำที่เราจะยืดช่วงเวลา
นะครับผม
ความทนทานในช่วงของแอโรบิกให้ยาวขึ้นได้ไหมคะ
อ่าอันนี้ครับคือ อ่าก็จะเป็นในเรื่องของหลักการที่เราฝึกให้พยายามอยู่ใกล้โซนนี้ที่สุด อาจจะอยู่ต่ำกว่าเล็กน้อยหรือสูงกว่าเล็กน้อย
อ๋อ อืม
แล้วร่างกายมันก็จะมีการปรับสภาพแต่ว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องของขีดจำกัดบางทีเรื่องของพันธุกรรมมีผลนะครับ
อืม
บางทีเราฝึกตรงนี้ไป ผลที่ได้อาจจะไม่เท่า
ครับ
ถ้าเทียบกันในระหว่างแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยบางทีฝึกอยู่ในโซนที่เป็นโซนที่เป็น
อืม
anaerobic
ครับ
กลับพัฒนาดีกว่าอันนี้มันก็แล้วแต่ฉะนั้นบางทีมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดแต่ว่าต้องลองไปทำดูแล้วดูการตอบสนองภายหลังว่าเป็นยังไง
อืม อ๋อ อ๋อ
บางครั้งก็อาจจะต้องฝึกไปแล้วแล้วก็อาจจะต้องกลับมาทดสอบซ้ำว่ามันมีการเคลื่อนจริงหรือเปล่า
อ๋อโอเคครับ
นะครับ ครับ
อย่างของพี่ปองเองนี่คุณหมอแนะนำยังไงบ้างคะ
ควรให้เลิกวิ่ง
<laughs> ไม่สิ
<laughs> ผมว่าของของ
เพราะพัฒนาต่อไม่ได้แล้ว
ของคุณป๊อนี่ค่อนข้างดีเลยผมว่าแบบคือผ่านน่าจะผ่านการฝึกอยู่ในช่วง anaerobic zone มาเยอะ
ครับ
นะครับฉะนั้นร่างกายก็จะทนทานกับโซนนี้ได้ดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าคราวนี้จะเห็นว่าในค่านี้มันจะมีอีกจุดหนึ่ง ก็คือจุดที่ร่างกายเรียกว่า อาร์ ซี พี หรือว่า Respiratory Compensation Point นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์กราฟใหญ่ๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ครับ ลองดูกันนิดหนึ่ง ครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลดิบนะครับอันนี้ก็จะเป็น กราฟออกซิเจนสูงสุดที่ผมที่เราเครื่องมาสามารถวัดได้เมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
จะสังเกตว่าในช่วงที่เราพักช่วงแรกที่ยืนอยู่บนเครื่องนิ่งๆนะครับออกซิเจนก็จะใช้ต่ำพอเรามีกิจกรรมที่มากขึ้นหนักขึ้น
ครับ
การใช้ออกซิเจนก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ของคุณป๊อกเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ที่ทดสอบ
ครับ
ยังเป็นแค่ peak ยังไม่ใช่ maximum หรือเพดานจริงๆของร่างกาย
อืม ครับ
เพราะว่าจะสังเกตว่ากราฟมันยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อไปได้อีก แต่ว่าขอหยุดก่อน
ถ้าถ้า อ๋อถ้า max แปลว่าหัวมันเริ่มต่ำลงเอง
ครับผม อ่าอาจจะไม่ครับอันนั้นอันนั้นอาจจะแสดงว่าระบบการปั๊มหัวใจจะเริ่มมีปัญหา แต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดต่ำถ้าเกิดเป็น max จริงๆเนี่ยคือเราจะขึ้นไปแล้วมันจะเริ่มปรับลงเข้าแนวราบ
อ๋อ
แล้วมันไม่สูงไปกว่านี้แล้ว ในบางท่านที่ทำการทดสอบเราเจอปรากฏการณ์นี้ขึ้น
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นเพดาน max จริงๆของเขาก็คือ
อ๋อ max แล้ว
ต่อให้ฝึกหนักขนาดไหนก็จะไม่เกินจุดนี้แล้วเป็นขีดจำกัดของร่างกายเขาอย่างที่ผมบอกว่า
อ๋อ
เวลาที่ใช้ค่านี้มาทดสอบเราก็จะบอกได้ว่า คนนี้มีศักยภาพซ่อนอยู่เท่าไหร่ในการใช้ออกซิเจน
แสดงว่าผมสามารถฝึกได้มากกว่านี้อีกแล้ว
ใช่ครับ จริงๆ น่าจะขึ้นไปได้อีก แต่คงไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าแนวโน้มของกราฟมันเริ่มนิ่ง
เริ่มนิ่งอ๋อ
ความชันของกราฟมันเริ่มลดลงแล้ว
ครับ
กำลังจะปรับเข้าสู่ระยะที่จะเป็นระยะระยะแนวราบระยะไม่สูง
อันนี้ก็คือพอหยุดปุ๊บมันก็ตกลงมา
ใช่ครับพอเราหยุดเดินปุ๊บกิจกรรมทางกายลดลงเราก็ใช้ออกซิเจนลดลง
น้อยลง
โดยเป็นตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อครับ
แต่ว่าที่ผมบอกก็คือข้อมูลดิบนะครับ อันนี้คือ V นี่ย่อมาจากว่า volume โอ ทู ก็ออกซิเจนของเราอยู่คือปริมาตรของออกซิเจนสูงสุดที่ใช้ณจุดนี้นะครับใช้ สามจุดหก ลิตรต่อนาทีแต่ถ้าเราหาน้ำหนักตัวสักประมาณ
ต่อ minute
เจ็ดสิบเอ็ดกิโล
เจ็ด ครับ
ก็จะได้ค่ามา ห้าสิบเอ็ด อย่างที่บอกเมื่อสักครู่
อืม
ซึ่ง ห้าสิบเอ็ด นี้เราก็จะไปเทียบกัน นะครับกับบุคคลอื่นได้
อืม อ๋อ
ครับผม แต่ว่านี้ก็เปรียบง่ายๆว่าเหมือนเป็นรถยนต์ เราก็เป็นรถยนต์เครื่องยนต์ประมาณความจุ สามพันหกร้อย ซีซี แต่ถ้าเกิดคนอื่นเขา
อ๋อ
สี่พัน ซีซี เขาก็มีโอกาสที่จะใช้ออกซิเจนได้สูงกว่า
อ๋อ
ประสิทธิภาพซ่อนเร้นเขาก็น่าจะดีกว่ายิ่งเยอะยิ่งดีครับ
ยิ่งยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งดี อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นในเรื่องของออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปแล้วมันเอาไปใช้สร้างพลังงานที่กล้ามเนื้อ
อ๋อ
นะครับ โอเค
ก็ถ้าถ้าฝึกมากขึ้นก็แสดงว่าอาจจะใช้ได้มากขึ้น
อาจจะใช้ได้มากขึ้นนะครับนะซึ่งอันนี้ก็จะบ่งบอกประมาณนี้
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดถ้าเป็นเมืองนอกบางทีเขาอาจจะใช้สำหรับการวาง strategy ถ้าเป็นพวกนักกีฬาพวกนักปั่นเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัด คนที่มีค่านี้สูง อย่างแลนซ์อาร์มสตรองเนี่ยครับก็
เท่าไหร่ฮะ
แปดสิบ ครับผม หาน้ำหนักตัวมาแล้วนะครับ แปดสิบ นะครับ ค่านี้หามาค่อนข้างสูงมาก
อ๋อเหรอ
กลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มระดับ elite ที่เขาจะ classify เอาไว้ครับ
อ๋อ
จะมีการจำแนกเอาไว้ อันนั้นถ้าเกิดคนที่อยู่ในทีมเขาก็จะต้องผ่านเกณฑ์เบื้องต้นก่อนสำหรับทีมที่เขาปั่นแล้วบางทีก็อาจจะต้อง
อ๋อ
คนที่มีค่าสูงก็จะเป็นคนที่ปั่นเข้าเส้น ส่วนคนอื่นๆก็จะเป็นคนที่มาปั่น ในเรื่องของเป็นตัวหลอกบ้าง
ตัวไล่ตัวไล่
ตัวไล่ ตัวตัวบังลม ตัวลากอะไรเงี้ยครับ จะมีอยู่ครับ
ที่ที่อาจารย์เจอ
สูงที่สุดใช่ไหมครับ
ที่นี่ที่นี่ฮะ
ผมเจอ หกสิบเจ็ด ครับ
อ๋อเป็นนักกีฬาอะไรฮะ
อ่าเป็นนักกีฬาฟุตบอลครับ ต่างชาติครับผม
อ๋อ อ๋อต่างชาติ
ต่างชาติครับ
แล้วแล้วคนไทย
คนไทยที่ก็ประมาณ หกสิบหก เมื่อล่าสุดที่ผ่านมาที่มาทดสอบ
อ๋อ
แต่ว่าอายุน้อยครับ อายุน้อยกว่า พี่ปอกเยอะ
รุ่นเดียวกันกับผม
ครับผม
นักวิ่งนักวิ่งเหลือหกสิบสอง